สวัสดีครับทุกๆคนครับวันนี้นะครับผมจะมารายงานเกี่ยวกับสถานการณ์โควิดในประเทศญี่ปุ่นล่าสุดเลยนะครับณวันนี้วันที่ สิบแปด เมษายนนะครับก็ล่าสุดเพิ่งมีรายงานล่าสุดมาเลยครับว่าตอนนี้เนี่ยญี่ปุ่นมีผู้ติดเชื้อโควิดประมาณ หนึ่งหมื่น คนแล้วนะครับเพิ่มขึ้นพอสมควรเลยแล้วก็มีผู้เสียชีวิตประมาณสองร้อยคนนะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ผู้เสียชีวิตคือประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับแล้วก็เอ่อเนื่องจากว่าข้อมูลตอนนี้มันเปลี่ยนแปลงไปทุกวันเลยนะครับก็คือเอ่อวันนี้นี่มีสองประเด็นหลักที่จะพูดด้วยกันนะครับประเด็นแรกก็คือเอ่อตอนนี้ญี่ปุ่นเนี่ยได้ประกาศภาวะฉุกเฉินทั่วประเทศแล้วนะครับอันนี้คือสิ่งที่เปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะแล้วก็ข้อสองก็คือเงินช่วยเหลือที่ที่ที่ญี่ปุ่นที่รัฐบาลญี่ปุ่นจะให้นะครับก็คือตอนนี้เนี่ยปรับว่าจะมาให้ให้คนละ หนึ่งแสน เยนหรือประมาณ สามหมื่น บาทด้วยกันอันนี้คือสองข้อที่อยากจะพูดในวันนี้นะครับแล้วก็ต้องบอกก่อนว่าข้อมูลเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปทุกวันเลยนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมพูดตอนวันเนี้ยตอนนี้นะครับอีกประมาณหนึ่งชั่วโมงสองชั่วโมงต่อไปจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเพราะฉะนั้นเอ่อเอาว่าข้อมูลนัดนะตอนนี้มีข้อมูลอะไรอัปเดตก็จะอัปเดตให้ฟังละกันนะครับมาที่ข้อแรกก่อนเลยนะครับก็คือว่าญี่ปุ่นเนี่ยได้ประกาศเป็นภาวะฉุกเฉินทั่วประเทศแล้วเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะครับแล้วก็ เมื่อเป็นการประกาศภาวะฉุกเฉินปุ๊บเนี่ยมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นก็คือว่าจะมีการสั่งให้ร้านต่างๆเนี่ยปิดได้นะครับอย่างเช่นร้านที่บอกว่าหรือธุรกิจที่มันจะ อ้างอิงไปถึงการแพร่กระจายของเชื้อนี้ได้นะครับอย่างเช่นร้านคาราโอเกะ ปาจิงโกะนะครับฟิตเนส อินเทอร์เน็ตคาเฟ่อะไรเงี้ยครับร้านพวกนี้ก็จะมีอำนาจในการสั่งให้ปิดได้นะครับแล้วก็ข้อสองก็คือว่า ร้านที่อาจจะไม่ไม่ได้สั่งให้ปิดนะครับแต่ว่าขอช่วยให้ เวลาเวลาการบริการเนี่ยลดลงนะครับอย่างเช่นซูเปอร์มาร์เก็ตแถวบ้านผมเนี่ยครับเมื่อก่อนเคยเปิดเคยเปิดถึงตีหนึ่งนะครับตอนนี้ก็ปิดห้าทุ่มอะไรเงี้ยครับก็ล่นระยะเวลาให้มันสั้นลงนะครับหรือว่าอย่างร้านมือถือที่ผมไปไปไปติดต่อเขาตลอดเนี้ยครับเมื่อก่อนเคยเปิดถึงทุ่มหนึ่งตอนนี้ก็ปิดสี่โมงเย็นอะไรเงี้ยครับผมว่ามันก็ win-win นะก็คือทำให้ทั้งสองฝ่ายเนี่ย ได้ผลประโยชน์ด้วยกันทั้งคู่กล่าวคือนะครับตัวตัวตัวรัฐบาลก็ดีใจที่ที่ที่ทำให้ช่วงเวลาที่คนมาติดต่อกันน้อยลงโอกาสการติดเชื้อก็น้อยลงนะครับในส่วนของทางร้านเนี่ยนะครับเนื่องจากว่ารัฐบาลได้ประกาศรณรงค์ให้คนเนี่ยไม่ออกมาถ้าไม่จำเป็นจริงๆเนี่ยก็ก็ก็สามารถช่วยประหยัดเรื่องของค่าใช้จ่ายเรื่องคนนะครับให้มันให้มันน้อยลงได้หรือเรื่องค่าน้ำค่าไฟอะไรเงี้ยครับ ก็ก็ช่วยประหยัดได้ทั้งดีทั้งสองฝ่ายด้วยกันนะครับ อันนี้ก็คือสถานการณ์ที่เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับที่ประกาศภาวะฉุกเฉินทั่วประเทศให้ฟังนะครับ แล้วก็ถามว่าในส่วนตัวเนี่ยมีอะไรกระทบบ้างนะครับก็คือเงานส่วนใหญ่เนี่ยนะครับเขามีการสำรวจเกิดขึ้นนะครับเมื่อประมาณที่แล้วเนี่ยสำรวจนะครับแล้วก็พบว่าบริษัทต่างๆเนี่ย แนะนำให้คนเนี่ยทำงานที่บ้านมากขึ้นนะครับประมาณ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับแต่ว่ายังไงก็มีคนที่จำเป็นต้องไปทำงานนอกบ้านอยู่เนาะโดยปกตินะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามเนี่ยจากเดิมที่ที่ต้องไปทำงานทุกวันที่บริษัทก็ปรับมาทำงานเป็น telework กันนะครับทำงานใช้คอมพิวเตอร์อยู่บ้าน teleconference นะครับอย่างผมทำงานมหาวิทยาลัยเนี่ยก็ก็ปรับจากการประชุมที่จะต้องไปประชุมที่มหาวิทยาลัยมาเป็น มาทำงานที่บ้านแล้วก็ประชุมทาง teleconference เองอะไรเงี้ยครับแล้วก็การสอนนะ มันเลื่อนเปิดไปประมาณเดือนหนึ่งนะครับปกติญี่ปุ่นจะเปิดเทอมประมาณต้นเมษาก็เลื่อนไปประมาณกลาง พฤษภาหลังวันหยุดยาวที่เรียกว่า Golden Week นะครับก็หลังจากนั้นเนี่ยการสอนออนไลน์ส่วนใหญ่ก็ก็ก็จะปรับมาเป็นการสอนออนไลน์ตลอดหนึ่งเทอมแรกก็คือถึงประมาณเดือนสิงหาคมด้วยกันนะครับอันนี้คือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะครับแล้วก็ ช่วงนี้ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปที่ ยิมที่ผมไปอยู่ก็จะปิดทำการก็จะไปยิมไม่ได้จะต้องแบบ ออกกำลังกายที่บ้านแทนอะไรเงี้ยครับวิ่งรอบสนามแทนอะไรเงี้ยนะครับอันนี้คือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเนาะหรืออย่างเพื่อนบางคนนะครับที่ทำงานบริษัทก็เอ่อก็เหมือนกันก็คือให้มีการทำเป็น teleconference telework แทนคือทำงานทางไกลที่บ้านแทนนะครับหรืออย่างบางคนที่มีความจำเป็นจะต้องไปทำงานที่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 ทำงานก็มีก็ยังมีอยู่นะครับอันนี้ปฏิเสธไม่ได้ว่าจะมีงานประเภทที่จะต้องไปที่ทำงานจริงๆนะครับก็อาจจะมีการสลับกะกันนะครับอย่างเช่น ในทีมอาจจะมีหกคนใช่ไหมครับสามคนไปทำวันนี้อีกสามคนไปทำอีกวันหนึ่งสลับกันไปนะครับเหตุที่ต้องสลับกันไปเนี่ยก็เพราะว่าเเวลาถ้ากลุ่มใดกลุ่มหนึ่งติดเชื้อเนี่ยอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยจะได้สามารถไปทำงานแทนกันได้โดยที่ไม่ได้ติดทั้งหมดนะครับอันนี้ก็เป็นการเปลี่ยนแปลงในชีวิตประจำวันที่เกิดขึ้นนะครับคิดว่าที่เมืองไทยก็คงคล้ายๆกันนะครับ แล้วก็เออเออทีนี้มาฟังความเห็นของคนทั่วไปดีกว่านะครับว่าคนญี่ปุ่นเขาเห็นยังไงเกี่ยวกับการประกาศภาวะฉุกเฉินที่เกิดขึ้นนะครับเท่าที่ดูข่าวหรือดูรายงานทางโทรทัศน์นะครับเขาก็บอกว่าคนส่วนใหญ่ค่อนข้างเห็นด้วยกับการประกาศให้เกิดภาวะฉุกเฉินครั้งนี้นะครับเพราะว่ามันจะทำให้นำไปสู่การลดการติดเชื้อได้มากขึ้นหรืออย่างในเมืองบางเมืองที่ยังไม่มีผู้ติดเชื้อก็ตามเนี่ยนะครับก็ก็เห็นด้วยกับการที่ ให้มีการประกาศภาวะฉุกเฉินครั้งนี้นะครับแล้วก็ผู้ว่าตามจังหวัดตามเมืองต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างเห็นด้วยกับกับการประกาศภาวะฉุกเฉินของรัฐบาลญี่ปุ่นนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยก็มีผู้ว่าบางคนที่เขาเรียกอะไรอ่ะไม่ค่อยเห็นด้วยเขาเรียกอะไรมีให้เสริมอยากจะให้เข้มงวดมากกว่านี้นะครับอย่างเช่นผู้ว่าฮอกไกโดที่เคยเป็นประเด็นที่เมืองไทยเนาะแบบรอด้วยนะครับเด็กด้วยนะครับทำงานดีอะไรเงี้ยนะครับที่ที่พูดถึงกันในโซเชียลมีเดียอยู่พอสมควรใช่ไหมครับคนนี้ก็ออกมาบอกว่า การประกาศภาวะฉุกเฉินเนี่ยควรจะทำมาตั้งนานแล้วนะครับเพราะว่าฮอกไกโดเนี่ยประกาศปิด ช่วงแรกๆเลยที่มันเริ่มมีการแพร่ระบาดนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นเมืองที่ประสบความสำเร็จในการป้องกันไม่ให้เชื้อเนี่ยมันแพร่กระจายออกไปนะครับ แต่ว่าเขาก็บอกว่าไม่ใช่แค่ประกาศภาวะฉุกเฉินอย่างเดียวสิ่งหนึ่งอีกอย่างที่ต้องที่ต้องทำไปคู่กันก็คือ การห้ามไม่ให้คนข้ามเมืองนั่นเองนะครับหนึ่งก็คือการกัดการประกาศภาวะฉุกเฉินไม่ใช่อย่างเดียวจะต้องห้ามให้คนไม่ข้ามเมืองด้วยเพราะว่าถ้ามียังให้คนข้ามเมืองกันอยู่เนี่ยการนำเชื้อจากที่หนึ่งไปที่หนึ่งก็จะเกิดขึ้นได้นะครับเขาก็ออกมาพูดอย่างนี้เนาะนะครับแล้วก็บางบางที่นะครับก็บอกว่าเอ่อแล้วเศรษฐกิจล่ะจะดูแลยังไงนะครับจะมีเงินช่วยเหลือยังไงก็ก็ก็เป็นความเห็นที่ที่เสริมมากกว่านะครับจากจากการประกาศภาวะฉุกเฉินทั่วประเทศของญี่ปุ่นครั้งนี้นะครับ แล้วก็เอ่อนอกจากนี้นะครับเออเขาก็ทางแรงทางในการโทรทัศน์นะครับก็รายงานว่าที่จะต้องประกาศให้มีการประกาศภาวะฉุกเฉินครั้งนี้เนี่ยนะครับสาเหตุหนึ่งก็คือเพื่อรักษาระบบสาธารณสุขหรือระบบโรงพยาบาลของญี่ปุ่นให้ยังคงอยู่ได้ไม่ให้คนป่วยมันมีมากขึ้นจน โรงพยาบาลเนี่ยดูแลไม่ไหวอันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นสาเหตุสาเหตุหลักนะครับในการที่ต้องประกาศภาวะฉุกเฉินครั้งนี้นะครับโดยทั่วๆไปเนี่ยผมว่า จำนวนก็ยังเพิ่มมากขึ้นอย่างที่บอกเมื่อกี้ตอนนะวันนี้นี่เป็นประมาณหมื่นคนทั่วประเทศญี่ปุ่นนะครับก็เพิ่มมากขึ้นแต่ว่า ก็ก็คงไม่ได้เพิ่มมากขึ้นมากนะครับเมื่อเทียบกันดูแล้วก็เลยมีคนถามว่าไอ้อย่างภาวะฉุกเฉินที่ประกาศมาเนี่ยถือว่าประสบผลสำเร็จไหมถือว่าโอเคไหมก็มีคนตอบว่ามันก็ตอบไม่ได้ว่าสำเร็จหรือไม่สำเร็จนะครับเพราะว่าประเด็นสำคัญในการที่ ประกาศภาวะฉุกเฉินนั้นก็คือการเพื่อการรักษาให้จำนวนผู้แพร่เชื้อมันไม่เพิ่มมากขึ้นออกไปแล้วก็ไม่ทำให้เศรษฐกิจหรือระบบสังคมเนี่ยมันล่มสลายต่อไปในอนาคตอันนี้เป็นวัตถุประสงค์หลักมากกว่านะครับแล้วก็บอกว่าการประกาศภาวะฉุกเฉินครั้งนี้เนี่ยนะครับมีมาเพื่อเอ่อ ให้ระบบสาธารณสุขหรือระบบโรงพยาบาลของญี่ปุ่นเนี่ยอยู่อยู่ได้ต่อไปในอนาคตนะครับเพราะว่ามันมีการคาดการณ์ว่าจะมีการผลิตวัคซีนที่จะมาป้องกันเชื้อนี้ได้ก่อนจะประมาณปีถึงสองปีข้างหน้าใช่ไหมครับก่อนจะถึงตรงนั้นเนี่ยก็จะต้องชะลอจำนวนผู้ป่วยให้มากที่สุดเพื่อไม่ให้โรงพยาบาลเนี่ย ล่มสลายลงไปนะครับอันนี้ก็เป็นวัตถุประสงค์หลักแล้วก็เป็นเหตุผลว่าทำไมญี่ปุ่นถึงประกาศ ปิด ปิดก็เลยประกาศภาวะฉุกเฉินทั่วประเทศครั้งนี้นะครับ แล้วก็ถามว่าเอ่อเมื่อประมาณวันที่เจ็ดประมาณสิบวันที่แล้วนะครับรัฐบาลประกาศภาวะฉุกเฉินเจ็ดจังหวัดหลักที่มีอาการการ เพิ่มขึ้นของผู้ติดเชื้อมากขึ้นเรื่อยๆนะครับมันมีผลกระทบอะไรบ้างนะครับก็คือเอ่อคนเนี่ยเดินทางน้อยลงนะครับก็มีรายงานว่าคนที่ขึ้นชินคันเซ็นรถไฟความเร็วสูงเนี่ยลดลงประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับแล้วก็อันนี้ก็เลยจะส่งผลให้จำนวน จำนวนรถเที่ยวรถจำนวนรถไฟเนี่ยลดลง อันนี้ไม่ได้เป็นคำสั่งรัฐบาลนะครับ แต่ว่าเนื่องจากว่าคนเนี่ยขึ้นน้อยลง เพราะฉะนั้นจำนวนรถไฟก็น่าจะลดลงต่อไป อย่างในโอซาก้าเนี่ยนะครับ รถไฟในโอซาก้าก็ลดจำนวนรถไฟลงประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับ อันนี้คือผลที่เกิดมาต่อเนื่องจากการประกาศภาวะฉุกเฉินในประเทศญี่ปุ่นเมื่อสำหรับเจ็ดจังหวัดนะ เมื่อเมื่อสิบวันที่แล้วนะครับว่ามันก็มีผลอย่างนี้นะครับ ทีนี้มาถึงประเด็นข้อสองนะครับ เรื่องเอ่อเงินช่วยเหลือ ที่รัฐบาลญี่ปุ่นจะให้ที่เมื่อกี้เรียนไปว่าตอนนี้นี่เขาปรับเปลี่ยนมาให้คนละ หนึ่งแสน เยนหรือประมาณ สามหมื่น บาทนะครับต่อคนนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเอ่อญี่ปุ่นก็มีนโยบายว่าจะให้เฉพาะครอบครัวที่มีปัญหานะครับประสบภัยประสบประสบปัญหาจากจากจากเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับก็คือมีสองข้อด้วยกันก็คือให้ครอบครัวที่มีรายได้น้อยนะครับกับครอบครัวที่มีรายได้ลดลงครึ่งหนึ่งเมื่อเทียบกับปีที่แล้วอันนี้คือสองข้อที่ออกมาบอกนะแต่ว่าเมื่อเหมือนเขาเรียกอะไรรัฐบาลโยนหินถามทางครับถามถามคนไปว่าเห็นยังไงก็มีคนออกมา เอ่อไม่ค่อยเห็นด้วยขัดแย้งเอ้ยเราจะตัดสินยังไงอะไรเงี้ยนะครับก็มีคนพูดออกมาดิสเอ่อถกเถียงกันเยอะนะครับพอสมควรแล้วก็อย่างเช่นอย่างเช่นเอ่อถ้าบอกว่ารายได้ลดลงครึ่งนึงจากปีที่แล้วใช่ไหมถ้าเป็นผมอย่างเงี้ยผมทำผมทำงานรายวันอย่างเงี้ยผมก็เออไม่ไปทำสักเดือนหนึ่งแล้วก็ได้รับเงินเดือนครึ่งหนึ่งจากปีที่แล้วแล้วผมก็ไปขอเงินสามแสนเยนจากรัฐบาลก็ทำได้ใช่ไหมอะไรเงี้ยนะก็จะมีคนแบบเขาเรียกอะไรอะคิดนู่นคิดนี่อะไรเงี้ยนะครับก็จะมีความเห็นต่างๆออกมาค่อนข้าง โต้แย้งเลยว่าจะใช้เกณฑ์อะไรจะใช้เงินเนี่ยดูจากเงินก่อนหักภาษีหรือหลังหักหลังหักภาษีอะไรเงี้ยนะครับก็มีเขาเรียกอะไรมันมีดีเทลมีรายละเอียดออกมาเต็มหมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐบาลก็ก็เท่าที่ทราบตอนนี้คือเขาระงับ การ ให้ครอบครัวละ สามแสน เยนไปแล้วก็เปลี่ยนนะครับมาเป็นการให้คนละ หนึ่งแสน เยนทั่วประเทศก็คือคนละประมาณ สามหมื่น บาททั่วประเทศนะครับทีนี้ล่าสุดเนี่ยมันก็มีการ discuss <laughs> มันมีการถกเถียงกันแล้วว่าอย่างคนต่างชาติอย่างผมเนี่ยเป็นคนต่างชาติที่จ่ายภาษีให้รัฐบาลญี่ปุ่นพึงจะได้ไหมหรือไม่ได้นะครับแต่ถ้าถ้าถ้าณวันนี้เท่าที่ทราบก็คือคนต่างชาติที่ทำงานมีคือมีสำเนาทะเบียนบ้านอยู่ที่ญี่ปุ่นก็ได้รับนะครับตามข้อมูลล่าสุดนะครับ แล้วก็ ทีนี้เนี่ยล่าสุดนะครับการให้เงินช่วยเหลือคนละ หนึ่งแสน เยนครั้งนี้นะครับญี่ปุ่นจะมีการโอนให้นะครับเท่าที่ทราบคือพยายามจะเร่งให้ประมาณเดือนพฤษภาคมก็คือเดือนหน้านะครับแล้วก็ ไม่ใช่ว่าก็ให้ทุกคนนั่นแหละนะครับแต่ว่าคนที่จะให้จะต้องยื่นความประสงค์ขอรับเงินนั้นเนี่ยสองทางด้วยกันนะครับก็คือทางอินเทอร์เน็ตกับทางไปรษณีย์นะครับอันนี้คือสิ่งที่รัฐบาลญี่ปุ่นออกมาประกาศนะวันนี้นะต่อไปไม่แน่ใจว่านโยบายนี้พอโยนหินไปแล้วคนอาจจะไม่ค่อยเห็นด้วยหรือเปล่าอันนี้ไม่ทราบแต่เท่าเท่าที่ทราบนะวันนี้คนก็ยังเห็นด้วยกันอยู่นะครับเพราะว่าก็คือให้ทุกคนโดยที่ไม่มีการจำกัดอัตรารายได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันต่อไปถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงก็จะมาอัปเดตให้ฟังนะครับก็เดี๋ยวเล่าให้ฟังนิดนึงแล้วกันว่าตอน ประมาณ สิบ ปีที่แล้วนะครับ ตอน สองพัน ปี สองพันเก้า นะครับเอ่อญี่ปุ่น ก็มีการแจกเงินอย่างนี้เหมือนกันเนาะแจกเงินช่วยเหลือทุกคนเหมือนกันนะครับ ช่วงนั้นตอนนั้นเนี่ยเกิดเหตุการณ์ภาวะทางการเงิน ที่ได้รับผลกระทบมาจากทางอเมริกาใช่ไหมครับ ก็เลยทำให้สะเทือนไปทั่วโลกเนาะบริษัทการเงินใหญ่ๆ ปิดตัวไปอย่างกระทันหันอะไรเงี้ยครับ ก็เลยมันก็ส่งผลกระทบส่งผลกระทบกับญี่ปุ่นด้วย ณ ตอนนั้นเนี่ยปี สองพันเก้าเนี่ยญี่ปุ่นให้คนละ หมื่นสองพัน เยนนะครับ ตอนนั้นผมเป็นนักเรียนอยู่ผมก็ได้เงินมาด้วยนะครับ ก็คือแต่ว่าในกรณีนี้เนี่ยให้ประมาณแสนเยนซึ่งมันมากกว่าคราวที่แล้วเมื่อ สิบ ปีที่แล้วเนี่ยประมาณ สิบ เท่าด้วยกันนะครับ เกือบเกือบสิบ เท่าด้วยกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คงต้องใช้งบประมาณเยอะพอสมควรเลย แล้วก็เป็นเป็นเป็นโปรเจกต์ใหญ่เป็นงบประมาณใหญ่มากที่รัฐบาลจะทำครั้งนี้นะครับ แล้วก็เล่าให้ฟังถึงผลกระทบกับเศรษฐกิจต่างๆนะครับ เท่าที่ผมทราบมาก็คือ จะมีหลักๆนะครับ น่าจะคล้ายๆกันทั่วโลกก็คือผลกระทบที่ที่มีต่อวงการท่องเที่ยวบริการบริการต่างๆนะครับ โรงแรมร้านอาหารอะไรเงี้ยเนาะก็จะได้รับผลกระทบอย่างมีเพื่อนผมคนหนึ่งนะครับเป็น ทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องโรงแรมในเกียวโตอยู่ก็ได้รับผลกระทบมากนะครับ แล้วก็ ก็เครียดนะครับว่ามันจะหมุนเงินทันหรือเปล่าอะไรเงี้ยนะครับ ลูกน้องที่มีอยู่จะดูแลยังไงนะครับจะมันไม่มีเงินมันไม่มีลูกค้าเข้ามาใช่ไหมครับตอนนี้ไม่มีรายได้เข้ามาเลยคือรายได้เป็นศูนย์ไม่มีคนมาพักเลยเงี้ย จะทำยังไงนะครับก็ก็ในแต่ละเมืองเท่าที่ทราบก็จะมีเงินช่วยเหลืออยู่นะครับเพื่อจะ support ให้ธุรกิจตรงนี้มัน run ต่อไปได้ เช่นการคืนเงินกับแหล่งกู้เงิน การเลี้ยงดูพนักงานให้ทำได้อย่างไรนะครับนี่ก็ก็มีมีมีการช่วยเหลืออยู่แต่ว่าเท่าที่ทราบก็ก็ก็ค่อนข้างเครียดพอสมควรนะครับสถานการณ์ก็ค่อนข้างแย่พอสมควรเนาะนะครับแล้วก็เออมีคนเราถามมาเรื่องผ้าปิดปากที่คงทราบข่าวเหมือนกันนะที่เมืองไทยไม่ทราบมีรายงานหรือเปล่าญี่ปุ่นรัฐบาลญี่ปุ่นแจกผ้าปิดปากให้ครอบครัวละสองอันนะครับซึ่งก็มีคนพูด เยอะมากนะตอนนี้ผมยังไม่ได้นะผมอยู่เกียวโตแต่ว่าที่โตเกียวเนี่ยมีคนได้บ้างแล้วแล้วก็เท่าที่ฟัง ความเห็นดูเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยมันเล็กไปหรือเปล่าเฮ้ยนี่มันสำหรับเด็กหรือเปล่าอะไรก็มีคนโทรไปถามหน่วยงานที่แจกนะครับแล้วก็ มันจะช่วยอะไรได้อะไรเงี้ยนะครับมันก็มีคนแบบทักเทียงเอ่อทักท้วงอะไรเงี้ยนะครับมากมายก็อันนี้ก็คือเล่าเหตุการณ์ในญี่ปุ่นให้ฟังนะครับว่าจะเป็นประโยชน์กันบ้างนะครับ แล้วก็เออสำหรับวงการอสังหาริมทรัพย์เข้าที่ทราบก็ยังไม่ได้รับผลกระทบมากเพราะว่าไม่ได้รับมันไม่ใช่เรื่องของการเงินนะมันเป็นเรื่องของการบริการการท่องเที่ยวมากกว่าสำหรับ วิกฤตที่มันเกิดขึ้นครั้งนี้นะครับก็เท่าที่ทราบอย่างที่เกียวโตเนี่ยนะครับเอ่อ เขา บังคับให้ตึกเนี่ยมันสูงประมาณเกินสิบชั้นขึ้นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นในใครที่มาเกียวโตก็จะไม่ค่อยได้เห็นตึกแบบสามสิบชั้นสี่สิบชั้นตึกใหญ่ๆอย่างเงี้ยเรียกว่าไม่เห็นเลยนะครับ เพราะว่าที่เกียวโตมันมีกฎหมายว่าห้ามห้ามสร้าง ตึกสูงเกินกี่ชั้นกี่ชั้นเพื่อรักษาทัศนียภาพของเมืองเอาไว้ เพราะว่าเป็นเมืองท่องเที่ยวเนี่ยนะครับ แล้วก็เป็นเมืองหลวงเก่าเนี่ยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อมีการจำกัดจำนวนห้องจำนวนตึกให้มันให้มันสั้นเนี่ยจำนวนห้องมันก็ลดลง เพราะฉะนั้นราคาห้องก็แพงนะครับ แล้วก็โรงแรมที่มีอยู่ในญี่ปุ่นก็น้อยที่ในที่อยู่ในเกียวโตก็น้อยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงหนึ่งเนี่ย เมืองเกียวโตก็เคยรณรงค์ให้คนออกมาสร้างโรงแรมเพิ่มมากขึ้นนะครับ แล้วก็อีกผลกระทบอันนึงคือเมื่อประมาณ สามสี่ ปีที่แล้วนะครับ มันจะมี Airbnb ใช่ไหมครับที่ที่ไปคนทั่วไปธรรมดาเนี่ยแหละก็คือมามาซื้อห้องไว้ แล้วก็ให้คนมาพักได้อะไรเงี้ยครับไอ้กฎหมายของญี่ปุ่นเมื่อช่วงนั้นเนี่ยก็ปรับว่าทำอย่างนี้ไม่ได้แล้วนะ เธอจะทำอย่างนี้ไม่ได้ ถ้าเธอจะทำธุรกิจโรงแรมเนี่ย เธอจะต้องซื้อตึกขึ้นมาเป็นตึกของตัวเองหนึ่งอันเลย เพราะไม่งั้นเนี่ยคนที่มาพักเป็นใครก็ไม่รู้ใช่ไหมเขากลัวเรื่องเอ่อ terrorism นะครับ คนที่จะแบบมาทำร้ายอะไรเงี้ยแบบเพราะมันไม่ต้องใช้เอกสารอะไรเลยใช่ไหมไม่ต้องใช้พาสปอร์ตไม่ต้องใช้ข้อมูลอะไรเลยใช่ไหมคนที่มานอนเป็นใครก็ไม่รู้ก็เลยกลัวเรื่องพวกนี้เพราะฉะนั้นเขาก็เลยห้ามกฎหมายนั้นไปนะครับ คือจะมาสร้างตึกเอ่อก็จะจะมาเอาลงเอาห้องเนี่ยมามามาทำบริการให้พัก ในตึกเนี่ยไม่ได้ จะต้องมีตึกของตัวเองเลย เพราะฉะนั้นเนี่ย ช่วงนั้นก็เลยการเกิดการเปลี่ยนแปลงในเกียวโตเนี่ยก็จะเห็นโรงแรมเล็กๆเนี่ยเต็มไปหมดเลยนะครับ ก็คือว่าเขาจะซื้อห้องแถวตึกแถวประมาณ สี่ห้า ชั้นอย่างเงี้ยครับ เก็บไว้แล้วก็สร้างทั้งตึกนั้นเนี่ยมาเป็นโรงแรมเลยนึกออกไหมเออตอนนั้นมันก็มันก็ดำเนินการมาเรื่อยๆใช่ไหมคนก็คงไม่คิดว่ามันจะเกิดวิกฤตที่มันเกิดขึ้นตอนนี้นะครับ แล้วก็คนที่ลงทุนกับโรงแรมตรงนั้นไปก็หมุนเงินไม่ทันนะครับ ไม่มีเงินไปคืนแหล่งเงินกู้อะไรเงี้ยครับ ไม่มีลูกค้าไม่มีรายได้เข้ามาเอ่อคนไม่รู้จะจ้างจะจะจ่ายเงินพนักงานยังไง ก็อันนี้เป็นวิกฤตที่มันเกิดขึ้น เท่าที่ทราบจากคนที่ทำงานในวงการอสังหาริมทรัพย์มาครับเขาก็บอกว่าตอนนี้เริ่มมีคนขายทั้งตึกนั้นแล้วทั้งโรงแรมเล็กๆนั้นนะเพราะว่ามันบริมันรันต่อไปไม่ไหว มันทำดำเนินการต่อไปไม่ไหวนะครับ แล้วก็ ไม่รู้ว่าไอเหตุการณ์นี้มันจะเกิดขึ้นอีกหนึ่งปีสองปีนะครับ มันจะได้เงินมาคุ้มทุนหรือเปล่า จะทำยังไงดีก็เริ่มมีการขายเกิดขึ้นนะครับ อันนี้เล่าให้ฟังว่าผลกระทบที่มันเกิดขึ้นกับที่ที่ญี่ปุ่น หรือยังในเมืองที่ผมอยู่เนี่ยเป็นยังไงนะครับ โอเค วันนี้คงมีสองเรื่องนี้นะครับหนึ่งก็คือเรื่องเอ่อญี่ปุ่นตอนนี้ประกาศ ภาวะฉุกเฉินทั่วประเทศแล้ว สอง ก็คือให้เงินช่วยเหลือกับครอบครัวเป็นครอบครัวละหนึ่งแสนเยนณวันนี้นะนะครับ ก็อัปเดตข้อมูลตามนี้นะครับ ก็ยังไงก็ตามเนี่ยมีเรื่องมาฝากนะครับ สุดท้ายว่าถ้าเราจะไม่ติดเนี่ยมันมีมีเหตุการณ์ที่จะไม่ติดทำได้ยังไงนะครับ ก็มีสามข้อด้วยกันนะครับ ข้อหนึ่งก็คือเขาบอกว่าให้นอนให้พอ พอก็คือแค่ไหนก็คือประมาณเจ็ดชั่วโมงต่อวันนะครับ อย่างน้อยนะ แล้วก็ข้อสองก็คือเอิ่ม ออกกำลังกายนะครับอย่างน้อยวันละ สามสิบ นาที เพื่อทำให้เรามีภูมิต้านทานเนาะแล้วก็ข้อสามคือกินอาหารให้ครบทุกหมวดหมู่ เพื่อทำให้ร่างกายเราแข็งแรงนะครับนอนให้พอออกกำลังกายแล้วก็กินอาหารให้ครบนะครับนี่คือสิ่งที่เราสามารถสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายของเราให้ให้ต่อสู้กับโรคร้ายใดๆก็ตามนะครับที่มันจะเข้ามาเกี่ยวกับเข้ามาในชีวิตเราเนาะแล้วก็อย่างที่คงทราบนะครับอย่างที่เมืองจีนก็จะมีรายงานว่าคนที่ติดเชื้อเนี่ยนะหายนะครับแล้วก็กลับมาเป็นเชื้อนี้ได้อีกประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ด้วยกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องไม่สนุกเลยนะครับที่เราจะได้รับเชื้อนี้แล้ว เพราะฉะนั้นก็ต้องป้องกันตัวเองเนาะไม่ติดต่อสังสรรค์กันมากนะครับแล้วก็ ทำร่างกายของเราแข็งแรงเป็นสิ่งที่อยากจะฝากไว้นะครับแล้วก็ถ้าใครอยากจะทราบเรื่องอะไรเกี่ยวกับญี่ปุ่นนะครับจะเป็นเรื่องนี้เรื่องอะไรก็ตามไงเขียนลงมา ที่คอมเมนต์ข้างล่างได้นะครับถ้าผมทราบหรือผมจะหาข้อมูลมาแล้วก็จะมาอธิบายให้ฟังกันนะครับวันนี้ลาไปแล้วครับขอให้ทุกคนแข็งแรงครับสวัสดีครับ